นี่นานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เกือบสองชั่วโมงแล้วล่ะ
อ้า โอ้ยขนาดนั้นเชียวเหรอนี่ฉันว่าเลิกหวังได้แล้วละมั้งริวใช้มุกที่บ่อยๆนะมันไม่สำเร็จทุกครั้งหรอกนะ
เงียบเถอะนะสายสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเขามันแน่นแฟ้นยิ่งกว่าอะไรซะอีก ใช่ไหมบิลลี่
อืม
นี่เร็ว นายมานั่งพักสักหน่อยดีกว่านะใช้พลังมาเกือบสองชั่วโมงแล้วไม่ใช่เหรอนายอ่ะ
ขอโทษครับนายท่านแต่ว่าผมจะรอจนกว่าจะมายังไงเขาก็ต้องมายังไงเขาก็ต้องมาแน่นอน
พลังของนายจะหมดแล้วนะ
บิลลี่
ตอนป่าวิญญาณ
ให้ตายดินี่มันอะไรกันริวจะมาหรือไม่มากันแน่แต่ลุงคนนี้พึ่งพาไม่ได้หรอก
ห้ามไปว่าบิลลี่เขานะ เขาเกิดอุบัติเหตุแน่ๆเลยเราสองคนน่ะผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น
อ๋อผูกพันเหรอ
ฉันว่านะแถวเนี้ยคงจะไม่มีเมืองแล้วนะคืนนี้เราคงต้องนอนพักกันกลางป่า
ได้นอนแหงนหน้ามองฟ้าเห็นดวงดาว ฉันน่ะชอบที่สุดเลย ดาวจะช่วยนำทางให้พวกเราได้เนอะ ใช่
อืม เป็นอะไรไปลิเซิร์ก ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
อืม ฉันว่าพวกเขานี่ช่างใจเย็นจริงๆเลย
เออ นั่นน่ะสินะ นะอย่าสนใจพวกนั้นเลย
ฮะ
ฮะ โอ้โอ้นั่นไง อ้ายบิลลี่ บิลลี่
พวกนายมาทำอะไรกันที่นี่กลางป่าแบบนี้อะฮะ
ฮะอะไรเหรอ
ฮ่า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 งานเหรองานเหรอ
จะโบกรถแถวนี้มันยากจะตายไปก็ที่นี่มันบ้านนอกนะ
ใช่บ้านนอกคอกนะไม่ค่อยจะมีรถผ่านมาให้เห็นหรอกนะฮ่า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 
โชคดีนะครับที่คุณสองคนผ่านมาพอดีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ พวกเราก็ต้องดีต่อนักท่องเที่ยวอยู่แล้วล่ะ ไม่ได้ต้อนรับลูกค้ามาตั้งนานแล้วด้วย พวกเราเองก็ดีใจมากเลยนะใช่ไหมล่ะทัส
ฮ่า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 
อืมช่างแสนดีอะไรเช่นนี้นะได้มาพบพวกคุณทำให้การเดินทางมีสีสัน ริวดาบม้าคนนี้จะขอจดจำบุญคุณครั้งนี้ไม่มีวันลืมเลย
ฮะ เออ
น่าไม่เป็นไรหรอกนะเพราะเขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอกนะ
อ้าวถึงแล้วล่ะจ้ะ เมื่อก่อนที่นี่ก็เคยเป็นเมืองในหุบเขาแต่พอมีถนนตัดผ่านข้ามเขาพวกคนหนุ่มสาวก็เลยพากันย้ายกันไปหมด อ้าว พวกเราถึงได้ดีใจมากยังไงล่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ฮ่าอิ่มแปร่
นี่นายจะเกินไปแล้วนะ ขอโทษนะครับอย่าถือสาเพื่อนผมเลยครับ
แล้วทำไมล่ะนายเป็นพ่อฉันไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะฮะ
ถ้าไม่อยากโดนด่าทำตัวดีๆเด้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเองเถอะนะ
อืม
สนุกกันให้เต็มที่เลยถ้าไม่รังเกียจจะพักอยู่ที่นี่สักพักก็ได้นะจ๊ะไม่เป็นไร
อืมดีมากเลยล่ะไม่ต้องเกรงใจอยากจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้
ไม่นะครับคือว่าพวกเราต้องรีบไปนะครับ
ไม่เกรงใจเอาซะเลย
ไม่เกรงใจซะเลย
เออ
เออ
ทำไมถึงไม่อยู่ต่อล่ะ อยู่ต่ออีกสักสองสามวันก็ได้นี่นะ
หรือพวกเธอเบื่อที่จะนั่งคุยกับคนแก่แล้ว
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเออคือเออ
อ่า
เออ
อ่า
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจทำร้ายจิตใจพวกคุณนะครับแต่ว่าพวกเราเน่ะเรียกจริงๆนะครับ งั้นเหรอ
เออ ถ้างั้นพวกเราก็เข้านอนกันได้แล้วล่ะ
อืมนั่นนะสิ ฉันเตรียมห้องเอาไว้ให้แล้วนะจ๊ะเชิญพักผ่อนกันให้หายเหนื่อยเถอะนะ เอาไปเถอะ
ราตรีสวัสดิ์ทุกคน
อืม ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะทุกคน
พวกเขาคงจะผิดหวังน่าดูเลยเนาะ
ใช่
พวกนี้ถ้าทางจะจัดการไม่ใช่ง่ายๆหรอกนะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเราไม่ได้เจอชาแมนมาตั้งนานแล้วนี่
<laughs> นั่นสินะ
โชคดีเนอะที่มาเจอคนดีอ่ะ
ใช่ โลกนี้ยังไม่สิ้นคนดีนะเราน่าจะพักอยู่ที่นี่สักสองสามวันนะ จะบ้าเหรอฉันแค่ล้อเล่นหรอกนะ คิดว่าฉันพูดจริงงั้นเหรอ ฮะ
โอ้ <laughs> ทำอะไรของนายฮะโฮโรโฮโร เออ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 
ท่านโย
เออโอ้ย
โอ้ไม่เป็นไรใช่ไหมขอรับท่านโย
เดี๋ยวโวยวายเกินไปแล้ว
กระผมก็พยายามกลั้นไว้แล้วนะครับแต่เมื่อกี้กระผมตกใจนะครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ขอรับ เดี๋ยว
ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย
อืมอืมเออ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  โอ้
ขาวนี่อะไรอีกอ่ะ
ไอ้ทำอะไรบ้าๆนะพวกนายอ่ะ
ให้ตายสิในห้องน้ำนี่มีแต่โคลนเต็มไปหมดเลยนายรีบล้างออกให้เกลี้ยงเลยนะริว
ทุกๆคนก็พอๆกันเลย สรุปว่าไม่มีใครสักคน
เฮ้ย
ก็ไม่เห็นมีใครไม่ใช่เหรอ
แล้วไม่พูดถึงทำไมเล่า
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึง
ก็ฉันเบื่อไม่มีอะไรทำนี่นะ ไปสิปาซอน
เออคุณหนูครับ
ไปสิ
เออ ขอรับ
เฮ้ย
โอ้
ท่านนาโอ
หืม
ดีเหรอ จะเล่นอีกเหรอ
อ่าโยน่ะเหรอ หมอนั่นก็คงจะลำบากไม่น้อยเลยนะ งั้นเราวางมือสักแป๊บหนึ่งก่อนดีกว่า
เฮ้ยพวงกุญแจเขาโอโซเร่ปากกาเขาโอโซเร่มันจูเขาโอโซเร่ซาลาเปาเขาโอโซเร่เซมเบ้เขาโอโซเร่วีว่าเขาโอโซเร่น้ำเขาโอโซเร่ แว่นตากันแดดเขาโอโซเร่มินิดิกของโอโซเร่ เกมเขาโอโซเร่แฟนตาซี ชุดข้าวกล่องเขาโอโซเร่ หืม วีว่าเขาโอโซเร่ นี่มันอะไรกันเหรอเอ้นี่มันใกล้จะมืดแล้วเนี่ย ร้านขายของที่ระลึกก็ปิดไปแล้วคุณแอนนามาแต่ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนเนาะ อรุณสวัสดิ์ครับ อ่าอรุณสวัสดิ์จ้ะหลับสบายไหมล่ะ
สบายมากเลยละครับ
อืมงั้นก็ดีแล้วล่ะนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับที่เอื้อเฟื้อพวกเรานะ คืออย่างนี้นะ ครับ ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาหน่อยนะ
ฮะ
ปรึกษา ใช่ มีอะไรอยากจะปรึกษาชาแมนอย่างพวกเธอหน่อยนะ
ทำไมถึงได้รู้พวกเราเป็นชาวแมนล่ะครับ
ก็เพราะว่าเมียฉันเขาก็มีเซนส์เรื่องวิญญาณเหมือนกัน เห็นพวกเธอแวบเดียวก็รู้แล้วล่ะ
อย่างนั้นเหรอครับ
แต่ว่าพวกเราก็ไม่คิดจะปิดบังอะไรใครหรอกนะครับ แล้วตกลงจะปรึกษาเรื่องอะไรเหรอครับ
คือว่าที่เมืองเก่าของเมืองนี่มีปีศาจอาศัยอยู่ ก็อยากจะให้พวกเธอช่วยปราบให้หน่อยนะบางทีมันก็ออกมาที่ข้างนอกแล้วก็มาอาละวาดซะทั่วเมืองผู้คนที่นี่ต่างก็เดือดร้อนกันไปหมดเลย
แล้วไม่มีวิธีป้องกันได้เลยเหรอครับ
อืมลองทุกอย่างแล้วแต่พวกมันร้ายกาจมากๆเลย
ร้ายกาจมากเลยเหรอครับ งั้นแบบนี้ก็แย่สิ
นั่นนะสิเพราะอย่างนั้นขอร้องละช่วยพวกเราหน่อยเถอะนะ
ฉันต้องขอร้องในฐานะนายอำเภอของเมืองนี้
ฮะ
นายอำเภอเหรอครับ
เออขอโทษที่ไม่ได้บอก
งั้นคราวหลังช่วยบอกให้หมดเลยได้ไหมครับ
แล้วมีรางวัลให้เท่าไหร่เหรอ
รางวัลน่ะ เออฮะ ฮะ
รางวัลที่ไปปราบปีศาจนี่ล่ะนี่ก็สำคัญที่สุดเลยนะเรื่องรางวัลนะนะ
ไปที่ไหนไม่ต้องโผล่มาทุกทีเลยแฮะอีพวกนี้
มิลิจัง
ฮะลีซาคะ
ฮะ
เออเบสเพลย์ของฉันอยู่ที่ไหน
เอ้ารอจนกว่าจะพอใจแล้วก็ลืมมันซะเถอะนะ
ได้ครับงั้นตกลงว่าพวกเราอ่ะจะไปปราบปีศาจตัวนั้นเองนะครับ
โอ้งั้นเหรองั้นเหรอ
แม่ดีใจจังเลยทีนี้เมืองเราก็จะได้สงบสุขกันสักทีแล้วนะ
แม่ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยเหลือ
ตกลงนะไม่ว่าใครฆ่าปีศาจได้แต่เงินรางวัลนะต้องหารสองเขาจะให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้หรอกนะแต่ยังไงเราก็เสี่ยงตายเท่ากันเพราะฉะนั้นห้ามลืมแบ่งเด็ดขาดนะ
ไม่ต้องทำเป็นพูดดีหรอกนะที่จริงหัวหน้าตั้งใจจะเอาปีศาจนั้นมาเป็นพวกต่างหากใช่ไหม
แต่ยังไงรางวัลก็ต้องไม่พลาดหัวหน้าเรานี่โลภมากจริงเลยนะ
แบบนี้ถ้าทางจะถอนตัวยากนะ
ขอถามหน่อยเหอะพวกเธอน่ะใช่ชายแมนจริงๆหรือเปล่าอะฮะ
ถามอย่างนี้หมายความว่ายังไงกันอะฮะ
เฮ้ยก็อยู่แล้วเชียว พวกเธอน่ะเข้าใจผิดซะแล้วล่ะนะ
ฮะ
บางทีอาจจะไม่มีรางวัลอะไรให้ก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ที่ไม่มีเงินรางวัลนั่นก็เพราะว่าเขาว่ามีปีศาจออกมาอาละวาดมันไม่ใช่เรื่องจริงไงเล่าสรุปว่าทั้งหมดเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น
โกหก
เป็นคนชนิดไหนกันอ่ะ กล้าหลอกคนด้วยกันเองทุเรศที่สุดเลย
จริงๆด้วยอ่ะจริงๆด้วย
กล้าว่าคนอื่นเขานักนะก็เพราะว่าสองคนนั้นน่ะไม่ใช่คนยังไงเล่า
ไม่ใช่คนงั้นเหรอ ใช่พวกนั้นน่ะเป็นวิญญาณแปลงร่างมานะวิญญาณเหรอ
แถวๆเนี้ยมีพวกวิญญาณชอบออกมาหลอกคนอยู่เยอะแยะ
อย่างนั้นเองเหรอ
เอ้ยนายเองก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันหรอกเหรอ
วิญญาณ แกล้งหลอกเหรอ นึกว่าจะได้รางวัลเป็นเกาะเป็นกำแล้วเชียว
ที่ไม่เข้าใจก็คือทั้งทั้งที่รู้อยู่เต็มอกทำไมเราถึงยังต้องทนอยู่กับวิญญาณพวกนั้นอีก เผ่าปัดอยู่ที่ไหนพวกเราก็ยังไม่รู้แน่ชัด ทั้งที่เราไม่ควรจะมาเสียเวลาอยู่นี่ เมื่อคืนมาอยู่กันทั้งคืนก็น่าจะเข้าใจแล้วนี่เราไม่ควรจะเสียเวลามามัวเล่นสนุกอยู่ที่นี่แล้วทำไมถึง
อืม <laughs> ก็มันน่าสนุกนี่นะ
ฮะ
อีกอย่างหนึ่งนะ พวกเขาก็ท่าทางจะว้าเหว เป็นเพราะเขาเราถึงได้มาเห็นที่สุดยอดแบบนี้ไง
เฮ้ย นั่งรอจนเมื่อยแล้วนะเนี่ย
<laughs> นึกถึงสมัยเด็กๆขึ้นมาเลย
เล่นจัมบาร่าน่ะเหรอ
ใช่
ไม่รู้จะเจอปีศาจแบบไหนนะ
อืม มันมาแล้ว
ทั้งที่รู้ว่าโดนแกล้งทำไมถึงต้องลงมือจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
พวกมันมีเป็นกองทัพเลยนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้ฉันจะเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วล่ะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ฮะ
ระวัง
เอ๊ะ เออ เฮ้ยยังกับโคลนอ่ะ
ดูคล้ายๆนะ ฮะ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็ขอลงมือบ้างละ
ยะ เฮ้ย เออขอโทษทีนะโคโรโร
เฮ้ยน้อย
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ไอ้พวกนี้มันไวไม่ใช่เล่นเลยฮะฮ่าทำไมระวังให้ดีมีหวังเสร็จมันแน่
ฉันไม่ยอมโดนสาดโคลนอีกแล้วล่ะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เธอฮะ ฮ่าไม่ทันแล้วล่ะ
พอสักทีได้ไหม ชักฉุนแล้วนะ ลุยเลยเมาฟิน
Thank you ชาแมน พวกเราไม่ได้สนุกแบบนี้มาเป็นร้อยปีแล้ว เพราะว่าหมู่เนี้ยไม่เคยได้เจอผู้ที่มีพลังชาแมนผ่านมาเลยนะสิ
ไม่ต้องหรอกเราเองก็สนุกมากๆเลยนะ
นี่นายอ่ะ
ฮะ
อ่าไงดีอ่ะ ขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้เสียเวลา
นะนานๆทีไม่เป็นไรหรอก
ทำอะไรของนายน่ะโย เล่นกับนายนี่ลำบากใจจริงๆนะ
เฮา
นายเองอาจจะเป็นคนไม่ห่วงเรื่องเวลานะแต่ว่านายโยฉันน่ะไม่มีเวลาที่จะมาเล่นสนุกกับไอ้พวกนี้หรอกนะ รีบๆเก่งขึ้นเร็วๆสิโย ฉันน่ะอยากจะให้เรื่องมันจบๆไปจนเต็มแก่แล้วล่ะ
พวกนายพร้อมใช่ไหม
บ้าเหรอ รีบหนีไปซะ พวกนี้มันร้ายกาจมากเลยนะเพียงแค่โดน Spirit of Fire ของมันเท่านั้น ขนาดนั้นนะวิญญาณยังไม่มีเหลือ
แค่นี้ฉันไม่หวั่นหรอก
รู้ใช่ไหมว่าไม่มีทางเอาชนะมันได้หรอก
พวกนั้นพูดถูกแล้วล่ะนะ ตอนนี้พวกนายฝีมือไม่ถึงขั้นหรอก พวกนายเองก็น่าจะรู้ดีนี่ ที่โยเฉยแฉะก็เพราะนิสัยเหมือนนายนั่นแหละ ไม่ต้องทำหลบๆซ่อนๆรีบออกมาได้แล้ว ไม่อยากมาเจอหน้าฉันงั้นสิคงจะกลัวแล้วสินะ แต่ก็ช่างเหอะ นี่งั้นก็รีบๆเอาไอ้นั่นมาให้โยซะสิ อย่างน้อยๆถ้าเขาไม่เก่งระดับเดียวกับนายเมื่อสี่ปีก่อนคงลำบากแย่
รีบเอานี่ไปให้โยซะ คนที่เป็นคนท้าทายมาก็คือเจ้าอาโอ
พันแปดสิบ
ขอโทษนะ
ไม่ต้องคิดมากหรอกชาแมน คนที่รักให้พวกนายต้องอยู่ที่เนี่ยก็คือพวกเรานะ
นี่พวกนายรู้จักฮาโอด้วยเหรอ
ใช่
เขาคือคนที่ใช้ Spirit of Fire หมอนั่นน่ะมีวิญญาณที่ร้ายกาจก็คือ Spirit of Fire นั่นก็เพราะว่ามันคือผู้ที่ถือกำเนิดมาจาก Great Spirit ไงล่ะ รักษาตัวด้วยนะ
รักษาตัวด้วยนะ
ลิเซล
เฮ้ย ดูสิ มันเลยทำหน้ามุ่ยอีกแล้วอ่ะ
อาซากุระโยจะสู้มันไหวไหมนะ
Spirit of Fire ไม่มีใครเอาชนะได้หรอก ฮาโอก็เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะต้องหาทางได้อย่างแน่นอน
เออ นั่นน่ะสินะ